ใครเป็นห่วงคุณที่สุดในตอนนี้ จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คุณกับเขามีความคิดแตกต่างกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง ชอบคนละอย่างคนละแบบมองอนาคตคนละอย่าง แต่เขาก็จับมือคุณไว้เป็นห่วงคุณไม่ปล่อยคุณไป ถึงคุณจะแตกต่างกันไกลกันห่างกัน ชอบคนละอย่างคนละแบบ แต่เขาก็ยังเป็นห่วงคุณ ไม่ปล่อยมือจากคุณ ไม่สมหวัง ระหว่างคุณกับเขายังมีปัญหาไม่เป็นไปตามดังที่คิดที่ต้องการ ดูเขาเศร้าๆ แต่เขาก็เป็นห่วงคุณ ซับซ้อน รักซ้อน หรือมากด้วยอุปสรรคปัญหาตอนนี้ มีปัญหามากมาย หรือรักซ้อน อยากเริ่มต้นใหม่ เป็นรักๆเลิกๆ เขาคิดเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ บางคนบางท่านอยากเริ่มต้นใหม่ เตรียมพร้อมวางแผนชีวิตที่จะมีคุณ มีเป็นครอบครัวไปกับคุณ คนที่เขาน่ะเตรียมตัว เตรียมชีวิต เตรียมพร้อม สร้างครอบครัวไปกับคุณ